สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Caro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถ B Segment ในยุค 90 ต้องบอกว่ารถที่ผมเอามารีวิวในวันนี้ มันเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากครับ และในปัจจุบันยังมีคนถามซื้อ ถามหา ถามใช้อยู่ตลอด เพราะด้วย body ด้วยรูปทรง และความทนของมัน วันนี้มาพบกับ Mitsubishi Lancer รหัส CK2 หรือในบ้านเราเรียกโฉมท้ายเบนซ์ต้องขอขอบคุณคุณเดือนที่เป็นสมาชิกของทางช่อง กรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิวครับ ผมรอรีวิวรถคันนี้อยู่ประมาณ 3 เดือน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมผมถึงยอมรอคันนี้ Lancer เป็นรถในกลุ่ม Sub Compact Car หรือว่า B Segment ของทางค่าย Three Diamond หรือ Mitsubishi Motors มันเริ่มต้นเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ในปี 1973 จนกระทั่งถึงณปัจจุบัน มีอายุอานามรวมกันมาแล้วทั้งหมด 48 ปีครับ เปิดตัวครั้งแรกด้วยโฉมท้าย L มันเริ่มต้นในกลุ่ม B Segment ครับ จนหลังปี 2000 มันถึงขยับไซส์กลายมาเป็น C Segment สำหรับเรื่อง Generation เป็นที่ถกเถียงกันมากครับ ในบ้านเรากับในต่างประเทศไม่เท่ากัน ในบ้านเรามีทั้งหมด 10 เจน แต่ในต่างประเทศมีทั้งหมด 9 เจน ถ้าข้อมูลเกิดผิดพลาดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ผมขอยึดตาม generation ของต่างประเทศนะครับ gen ที่ 1 A70 ในปี 1973 gen ที่ 2 A171 172 174 176 ในปี 1979 ครับ gen ที่ 3 C12V ในปี 1984 gen ที่ 4 C6A ในปี 1989 gen ที่ 5 CB1 ในปี 1991 gen ที่ 6 CK และ CJ ในปี 1995 gen ที่ 7 CS ในปี 2003 gen ที่ 8 CY ในปี 2008 และ gen ที่ 9 คันนี้ผมยังไม่ทราบรหัส ใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับ แต่ว่าโฉมเนี้ยมันอยู่ในปี 2017 และรถรุ่นนี้มีขายในไต้หวันกับจีนเท่านั้น เท่าที่พอมีข้อมูลอยู่บ้าง รถรุ่นนี้ถูกผลิตโดยบริษัทเรโนครับ รถที่รีวิวในวันนี้คือ Mitsubishi Lancer 1.5 GLXI Limited Edition โฉมนี้มีอยู่แค่ 200 คันเท่านั้นนะครับ รถคันนี้อยู่ในเจนที่ 6 ชื่อรหัส CK2 เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1995 จนถึงปี 2003 และรถคันนี้เป็นรถในปี 1999 ครับ ฉายาที่เขาเรียกกันว่าโฉมท้ายเบนซ์ก็มาจากตรงนี้แหละครับ ลักษณะมันคล้ายกับไฟท้ายของเบนซ์เลย หรือใครมองว่ามันไม่เหมือน คอมเมนต์มาคุยกัน มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพานขนาด 1.5 ลิตร รหัส 4G15 เป็นแบบ 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 94 แรงม้า เกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed สำหรับเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับโฉม e-car นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 อยู่ที่ 12.9 วินาที top speed 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.1 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็น drum ในสมัยนั้นยังไม่มีระบบ ABS ให้มานะครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 175 70 R13 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 195 จนถึง 205 ครับ คันนี้เดิมมากๆจุดต่ำสุดหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 185 มิลลิเมตรน้ำหนักตัวรถมีน้ำหนักแค่ 1 ตันเท่านั้นครับ หลังคาตามสเปคจากโรงงานไม่มีมาให้นะครับ แต่ในต่างประเทศเขา confirm ว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้จุดละประมาณ 50 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เป็นแบบซีดานครับ ถังน้ำมันมีขนาด 50 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ครับ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้แบบนี้ครับ ปัญหาอย่างของคนอยากใช้ล้อแม็กเดิมๆของรถรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวนี้ยางดีๆ หายากมากสำหรับแม็กขอบ 13 และขอบ 14 เนื่องจากรถสมัยนี้เป็นแม็กล้อ 15 กันหมดแล้วครับ เรามาหัดดู label กันว่ามันบอกอะไรบ้าง ด้านบน คือบริษัทผู้ผลิต ถัดมาตัวนี้คือโมเดลรถครับ ด้านล่างตัวนี้เป็นตัวเลขคัสซี และอันสุดท้าย ตรงนี้เป็นสีรถครับ เลเบลที่เสา B ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บานครับ เซ็นทรัลล็อกจะอยู่ตรงนี้ครับ ช่องใส่เอกสารมีขนาดเล็ก ไม่สามารถใส่ขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำได้ ตัววัสดุเป็น soft touch เป็นผ้าครับ บางคนเรียกผ้าลายกระสอบ และด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป เบาะที่นั่งคนขับปรับได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้นะ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายกับที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ถึงคันนี้จะเป็นเกียร์ manual แต่มีที่พักเท้ามาให้ครับ CK2 มีช่องเสียบแบบ OBD2 ให้ด้วยนะครับ ผมลองเอา Race 1มาใช้ คันนี้ใช้แบบ OBD2 ไม่ได้ เก๊ะใส่ของ ที่ปรับความสว่างเรือนไมล์ ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ช่องแอร์ ด้านบนเป็นช่องใส่ของขนาดเล็ก เมื่อก่อนเวลาใช้งานผมเอาไว้เสียบไฟแช็กหรือยาดมครับ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มด้วยยาง ความรู้สึกในการจับเนี่ยผมว่ามันเล็กไปนิดนึงสำหรับผมนะ เห็นสภาพภายในแบบนี้ เดาว่าน่าจะจอดอยู่ในโรงจอดตลอดครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงแตรรถเดิมๆกันครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้ 4 จังหวะ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา พวงมาลัยสามารถปรับได้แค่ 2 ทิศทางครับ ขึ้นกับลง เลื่อนไมล์จากซ้ายไปขวานะครับ วัดรอบความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้ถึง 200 ทางด้านขวามือเป็นอุณหภูมิกับน้ำมัน ไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้นะ รถคันนี้วิ่งไปแค่ 71,000 กิโลเองครับ แดชบอร์ดโดยรวมเหมือนกับ Mitsubishi Lancer e-Car เด๊ะๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ตัว CK2 เนี่ยต้องบอกว่ามิติมันไม่ได้แตกต่างจาก e-Car เลยนะ แค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเท่านั้น ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง อาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับช่องแอร์เป็นทุกคันอายุเยอะๆแล้ว วัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับ ที่เหลือเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมด ช่องแอร์วางคู่กัน ด้านล่างเป็นนาฬิกาดิจิตอลถัดมาเป็นไฟฉุกเฉิน ระบบแอร์เป็นแบบมือหมุนครับ โหมดการใช้งานแอร์คอมเพรสเซอร์แรงลมปรับได้ 4 ระดับ อากาศภายในภายนอกและความเย็น คันนี้ไม่มีฮีตเตอร์นะครับ วิทยุไม่ใช่ของเดิมติดรถ ด้านล่าง จะเป็นเก๊ะใส่ของครับ ที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่ CK2 มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยครับ มันสามารถใส่แก้วน้ำได้ขนาดไม่เกิน 22 ออนซ์ ขวดน้ำประมาณ 500 ซีซีครับ ด้านล่างเป็นที่ใส่ของ มันสามารถใส่โทรศัพท์ได้ครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed ครับ สมัยนั้นถ้าใครชอบของแต่งก็จะเอาไปใส่ Ralliart กัน หัวเกียร์เป็นแบบพลาสติกหุ้มธรรมดา จับถนัดมือครับกระชับมือดี ตำแหน่งเกียร์ โดยส่วนตัวผมชอบนะ ผมว่าคันเกียร์มันค่อนข้างสั้น เวลาขับแล้วให้ความรู้สึกเหมือนขับรถซิ่ง เบรกมือเป็นเหล็กหุ้มด้วยยางครับ ด้านข้างเบรกมือจะมีที่ใส่เหรียญมาให้และที่ใส่ของกระจุกกระจิกครับอย่างที่เห็นข้อเสียของรถคันนี้ก็คือวัสดุภายในครับขนาดรถไม่ได้จอดตากแดดเลยยังเป็นแบบนี้เลย ที่เท้าแขนด้านบนวัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับจริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าจะเรียกที่เท้าแขนนะเพราะมันใช้ไม่ได้เลยมันน่าจะเป็นช่องเก็บของมากกว่า ลึกประมาณ1ฝ่ามือครับเก็บของได้เยอะอยู่ เก๊ใส่ของมีขนาดใหญ่ครับจุของได้เยอะอยู่ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ไฟส่องแผนที่หรือไฟห้องโดยสารครับ ม่านบังแดด เป็นพลาสติกหุ้มครับด้านในเท่าที่จับดูผมมองว่าน่าจะเป็นโฟมอัดขึ้นรูปมีกระจกส่องหน้ามาให้ตรงที่นั่งด้านข้างคนขับส่วนตัวไม่ชอบใจเท่าไหร่ครับ จะขาดเสียไม่ได้คันนี้ผมใส่แก้วเยติแบบนี้ครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากระสอบครับสมัยนั้นผมชอบนะผมว่ามันออกแบบได้ดีปีกเบาะกว้างนั่งสบายครับคนตัวใหญ่ก็นั่งได้ ตัววัสดุที่เป็นผ้าตอนนี้20 กว่าปีแล้วก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ หัวหมอนมันสามารถปรับความสูงได้3ระดับครับแต่มันไม่เอียงมารับกับศีรษะนะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับถ้าคุณจะใช้พิงก็จะหน้าเชิดๆหน่อย เบาะที่นั่งข้างคนขับปรับได้4ทิศทางครับ feeling ในการนั่งไม่ได้แตกต่างจากเบาะคนขับเลย legroom มีขนาด1กำปั้นครับพื้นที่วางเท้าถือว่าทำได้ดีครับสามารถเหยียดได้เกือบสุด เวลานั่งทางไกลยาวๆไม่เมื่อย headroom มีขนาด1กำปั้นกับอีก3นิ้วครับหลังคาเป็นแบบกระดาษอัดขึ้นรูปครับ มันเก็บเสียงได้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวลองฟังนะ เนี่ยครับ เสียงดังเชียว มือจับมีมาแค่3จุดเท่านั้นนะครับตรงที่นั่งฝั่งคนขับไม่มีมาให้ ประตูสำหรับเบาะด้านหน้ากว้างครับเข้าออกสะดวกแต่เบาะด้านหลังแคบไปนิดนึงองศาในการกางมันแค่ประมาณ70องศาเท่านั้นเสาซีติดครับติดแน่นอนติดเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเบาะแถว2มันจะค่อนข้างเข้าออกลำบากนิดนึงนะที่แผงประตูด้านหลังจะไม่มีช่องใส่เอกสารกับที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับอีกอย่างก็คือในเรื่องของวัสดุพอใช้งานไปนานๆเข้ามันจะเสื่อม ช่องที่ใส่เอกสารด้านหลังเบาะแถวหนึ่งมีมาให้แค่ช่องเดียวครับไฟส่องห้องโดยสาร มีมาให้1จุด เบาะนั่งดีมากครับนั่งเต็มก้นเลยองศาในการนั่งมุมของเบาะเนี่ยมันเอนอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับเวลานั่งรู้สึกว่ามันนั่งสบาย legroom มีขนาดประมาณ3นิ้ว พื้นที่วางเท้าทำได้ดีครับ เหยียดได้สุดเลย Headroom มีขนาด 1 กำปั้นครับ แต่รถคันนี้ไม่มีหัวหมอนมาให้ ถ้าเราจะพิงก็คือต้องเลื่อนตัวไปข้างหน้าถึงจะพิงได้ ถ้าเรานั่งลักษณะก้นเต็ม หัวจะออกไปนอกกระจกครับ ร้อนที่พักแขนขนาดกระจุ๋มกระจิ๋มครับ แต่ถ้ามองว่ามันเป็นรถในกลุ่ม B segment ผมถือว่าดีเลย มีเข็มขัดนิรภัย 2 จุดครับ ด้านหลังคอนโซลกลางมีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ด้วย เบาะในตำแหน่งที่ 5 ตัวเบาะนั่งนุ่มครับ แต่พนักพิงแข็งนิดนึง แต่ไม่เยอะมากนะ ที่วางเท้ามีเป็นของตัวเองไหมมีครับ แต่มันวางเท้าได้ในลักษณะนี้นะ เท้าขนาดเบอร์ 42 อย่างผมเนี่ย วางแล้วมันต้องกางออก แต่เด็กก็น่าจะวางได้อยู่ ถ้าให้ดี ควรจะต้องแชร์พื้นที่วางเท้ากับตำแหน่งที่นั่งคนที่ 3 มาคนที่ 4 ครับ คุณจะนั่งสบายขึ้น ถ้านั่งทางไกล ไม่มีหัวหมอนมาให้ โดยรวมแล้วตำแหน่งที่นั่งคนที่ 5 พอนั่งได้ครับ แต่เหมาะกับเด็กมากกว่า เพราะมันเป็นรถ B segment พื้นที่การใช้สอยอาจจะไม่เยอะนัก แต่ว่านั่งได้ ก็ยังมองว่ามันดีกว่ารถในกลุ่มเดียวกันในยุคนั้นครับ คันนี้จะมีจุดหนึ่งที่ไม่เดิม ก็คือตรงเสา B ครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะ อันนี้เขาไป wrap ติ๊กเกอร์มา เท่าที่ถามดูมันซีดเขาก็เลย wrap ติดไว้ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 ก็คือสวิตช์ในห้องโดยสาร วิธีที่ 2 ไขกุญแจ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด 420 ลิตรครับ มันไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้นะ คันนี้มีของเล่นวัยรุ่น 3 ย่านยุค 90 นะครับ ไม้คมแฝก <laughs> ฝาท้ายค่อนข้างกว้างพอสมควรครับ อันนี้ผมเซอร์ไพรส์ ดูจากทรงเนี่ย คิดว่าตอนแรกจะเข้ามานั่งไม่ได้ แต่มานั่งได้ครับ ขนาดมีกระเป๋าด้านหลังยังเข้ามานอนได้เลย นอนได้สบายๆเลยครับ ถือว่ากว้างอยู่ รุ่นนี้ถ้าใครใช้งานขนของสบาย จุดที่เป็นปัญหามากที่สุดของรถรุ่นนี้ก็คือซิลิโคนพวกนี้แหละครับ ที่เวลาใช้งานไปนานๆแล้วรถตากแดดมากๆ มันจะทำปฏิกิริยากันทำให้รถผุ ตัวถังรถรุ่นนี้เลยผุง่าย ไฟห้องเก็บสัมภาระมีอยู่ 1 จุดครับ ยางอะไหล่และที่เก็บเครื่องมือ อยู่นี่ครับ ยางอะไหล่เป็นแบบนี้นะ เป็นล้อกระทะเหล็ก หลุมเนี่ยโหแห้งจริงๆครับ เนียนกริบเลย ข้อดีข้อที่ 1 ราคาตัวรถถูกมากครับ ตอนนี้ราคาอยู่ไม่เกิน 50,000 บาทอ่ะ เกินก็เกินนิดหน่อย แต่คุณสามารถเลือกหารถในสภาพดีๆ ได้ ถ้าคุณใจเย็นมากพอ ข้อที่ 2 เป็นรถที่อะไหล่เพียบซ่อมง่าย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างไม่แพงอย่างที่คิด ที่สำคัญติดแก๊สทน ข้อที่ 3 เป็นรถที่ทัศนวิสัยดีครับ เวลาที่คุณนั่งขับ มันแทบจะไม่มีจุดบอดเลย หรือจุดอับน้อยมาก ข้อที่ 4 ช่วงล่างดีงาม ถ้าเทียบกันในรถยุคเดียวกัน เข้าโค้งสนุก แน่นหนึบเกาะถนนดีเยี่ยม ข้อที่ 5 ห้องโดยสารนั่งสบายที่สุดในกลุ่ม B Segment ยุคนั้นครับ ข้อที่ 6 อัตราสิ้นเปลือง มันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะ แต่ต้องบอกว่าเกียร์ manual เท่านั้น ข้อที่ 7 เป็นรถที่แอร์เย็นครับและเย็นเร็วด้วย อันนี้ถูกใจคนไทยแน่นอน โดยเฉพาะในหน้าร้อน ข้อที่ 8 ของเล่นของแต่งเพียบ โฉมนี้ body นี้จะตรงกับ Evo 4 ครับ เพราะฉะนั้นเวลาแต่งออกมาแล้วหล่อแน่นอน ข้อเสียข้อที่ 1 ฝากระโปรงหน้า หลังคา ฝากระโปรงท้ายและ body บางส่วนชอบผุครับ มันเป็นแบบเดียวกับ e-car เลย มันเกิดจากซิลิโคนที่ใช้ในสมัยนั้น เวลาใช้งานมานานๆเข้า มันทำปฏิกิริยากับเหล็กกับตัวถังรถครับทำให้เกิดสนิม เป็นแบบเดียวกับ e-car เลย ข้อที่ 2 วัสดุภายในไม่ค่อยทน กรอบแตกง่าย อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยครับ ในสมัยนั้นมันไม่สามารถเอาเข้าไปขายในยุโรปได้ เพราะว่าไม่สามารถผ่าน Euro NCAP ครับ มันได้ศูนย์ดาวเลย ถ้าใครยังจำได้คอมเมนต์มาคุยกัน ข้อที่ 3สำหรับใครที่จะหารถโฉมนี้มาใช้ ให้ระวังเรื่องรถแท็กซี่ไว้ด้วยครับ เพราะว่ารถโฉมนี้มันทำแท็กซี่ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดตัวที่ทำแท็กซี่จะเป็นตัว เกียร์ manual เครื่อง 1,600 รถคันนี้ถ้าเกิดเวลาคุณไปหาซื้อ แล้วเจอที่มันเปลี่ยนเครื่องมา ให้เช็คดูรหัสเก่าด้วย หรือรถที่ เปลี่ยนเล่มแทนเล่มสูญหาย หรือจดทะเบียนหลังมาเป็น 10 ปี ให้ประเมินไว้ก่อนเลยครับ ว่ามันน่าจะเป็นรถแท็กซี่มา ข้อที่ 4 หารถสภาพเดิมๆ อย่างคันนี้ได้ค่อนข้างยากครับ ส่วนใหญ่ที่เอามาใช้มักจะแต่งกันเป็น Evo 4 เกือบหมดแล้ว ข้อที่ 5 มันเป็นรถที่ค่อนข้างเปลืองช่วงล่างครับ โดยเฉพาะช่วงล่างด้านหลัง เพราะว่ามันเป็นแบบ multi-link จุดเชื่อมต่อจุดยึด bush ลูกยางค่อนข้างเยอะ ข้อที่ 6 การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ไม่ดีนักครับ ตั้งแต่สมัยที่เป็นรถใหม่และที่ผมเคยใช้เคยขับอยู่ บอกเลยว่าเกิน 80 ก็ดังไปหมดละ อาการประจำรุ่นมันจะคล้ายกับตัว e-car นะครับ เพราะมันใช้เครื่องตัวเดียวกัน 4G15 ข้อที่ 1 เกี่ยวกับรอบเดินเบาครับ ไม่นิ่ง ลวนกระพือ เกิดจากตัวเฟือง ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ประมาณ100ปลายๆจนถึงพันกลางๆครับ ข้อที่ 2 มอเตอร์กระจกไฟฟ้าครับ เสียง่าย เสียบ่อย เสียประจำ ข้อที่ 3 เกี่ยวกับระบบ central lock ครับ มักจะชอบรวน ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ข้อที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องกระจกไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกัน มันพังง่ายมากครับ ตัวชุด control เองเนี่ยก็เป็นอีกปัญหาอย่างหนึ่ง อย่างที่ผมเคยเจอช็อต โดยไม่ทราบสาเหตุ ข้อที่ 5 กระจกมองข้าง เฟืองเป็นพลาสติกครับ โดนกระแทกแรงๆ เฟืองแตกต้องหาเปลี่ยน ข้อที่ 6 ยางรองแท่นเครื่อง บุชและโอลิง เสื่อมสภาพง่ายครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่ 50,000 กิโลขึ้นไป ก็เริ่มมีอาการแล้ว หลายๆ คนบอกว่าณประมาณ 80,000 เอาเท่าที่จำได้เกี่ยวกับเรื่องของยางรองแท่นเครื่อง ถ้าเป็นของแท้จากโรงงานเปลี่ยนทั้งชุดจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 เกือบ 15,000 บาท แต่ถ้าเป็นของเทียบจะถูกกว่านั้นประมาณ 30-40% ครับ ถ้าพูดถึงคุณภาพยางรองแท่นเครื่องของแท้กับของเทียบ อายุการใช้งานใกล้เคียงกันครับ แต่ถ้ามาดูในเรื่องของการสั่นสะเทือนของแท้เวลาที่เอามาใส่ใหม่ทั้งชุดจะนิ่งกว่าเยอะเลยครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 13-14 กิโลลิตร นอกเมือง 16-17 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลลิตรครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมดูมันประหยัดจัง ต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ คู่เปรียบ 1. Toyota Soluna L50 2. Honda City 3A 3. Nissan Sunny B14 และ 4. Mazda 323 BS ครับ ราคามือ 1 มือ 2 ราคามือ 1 ในสมัยนั้นอยู่ที่ประมาณ 400,000 จนถึง 450,000 บาทครับสำหรับราคามือ 2 ในสมัยนี้เริ่มต้นตั้งแต่ 35,000 บาท จนถึง 55,000 บาทครับสำหรับรถคันนี้ได้มาในสมัยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ด้วยราคา 22,000 บาทครับ เพราะว่าได้รับรางวัลจากการจับฉลาก กับ Lancer CK2 ต้องถามใจคุณเองแล้วครับ ว่าชอบมันหรือเปล่า โดยปัญหาของตัวมันเองอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกี่ยวกับพวกอะไหล่ spare part หลาย ๆ อย่าง ถ้าคุณใช้ของแท้ค่อนข้างมีราคาแพงครับ แต่มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ทนถึกอยู่พอสมควร ถ้ายอมรับในจุดตรงนี้ได้ ผมบอกว่าคุณจะมีความสุขกับมันครับ จะซื้อมาขับชิลๆหรือจะซื้อมาแต่งขับหล่อๆ ได้ทั้งนั้น ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Lancer CK2 ตัวแมนนวลนะครับ ผมชอบครับ มันขับสนุกสมัยก่อนที่ได้ใช้ได้ขับเนี่ย ก็สนุกและตอนนี้กลับมาจับก็ยังมีความรู้สึกเดิมๆอยู่ครับคลัตช์ไม่หนักครับ ผู้หญิงใช้งานได้สบาย ที่ผมชอบที่สุดสำหรับรถคันนี้ก็คือเป็นเรื่องของทัศนวิสัย มันโปร่งโล่งครับ เสา A เสา B เสา C ทำได้ดีมาก แทบจะเป็นรถที่ไม่มีจุดบอดเลย เห็นทั่วทั้งคันครับ Handling ทำได้ดีครับ ไม่หวือหวา แต่ใช้งานได้ตอบโจทย์ ที่เด่นที่สุดสำหรับรถคันนี้อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของช่วงล่างฮะ ดีแน่นหนึบเกาะถนน ถือว่าเป็น B segment ในยุคนั้นเนี่ยที่ทำช่วงล่างได้ดีเลยฮะ ประกอบกับห้องโดยสารที่มันนั่งสบายแล้ว ผมมองว่ามันเป็นรถที่ใช้ทางไกลได้ ข้อด้อยสำหรับผมรถรุ่นนี้อย่างเดียวที่ไม่มีและเสียดายมากก็คือไม่มี ABS ครับ ถ้ามี ABS จะดีกว่านี้ ราคาดีงามพระราม 8 ช่วงนี้หาซื้อได้ไม่ถึงแสน ทำเนี้ยบๆทำจบๆ ผมมองว่า100,000นะครับ คุณใช้งานได้ยาวๆได้เลย ลองตัดสินใจกันดูครับกับท้ายเบนซ์